อาวริวังปุราปริปเรติสาคลัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินาเปทนาอุปกัปปเต ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิสิตังปฏิตังตุมัง ขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปปเมวะสมิสตุ จงสำเร็จโดยสัพพรัน สัพเพปุเรตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณิโชติลโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควันยินดี สัพพีติโยวัสสันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราดไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเทววัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีกายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสิริสานิจังพุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนาสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัตตาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ พระเจ้าพระสงฆ์โปรดทราบข้าวน้ำโภชนาอาหารพระคุณเจ้าพิจารณาพอสมควรแล้วส่วนที่เหลือขอเวียนคืนให้แก่ญาติแก่โยมเพื่อได้รับประทานและบริโภคเพื่อไม่เป็นบาปเป็นกรรมเพื่อให้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคลแก่ญาติแก่โยมถ้าพระคุณเจ้าทราบแล้วอนุญาตแล้วโปรดอนุโมทนาสาธุการขึ้นพร้อมเพรียงกันด้วยเถิดสาธุ เอาพิจารณาเด้อตามเหตุตามปัจจัยมีน้อยก็แบ่งกันกินคนละเล็กละน้อยให้ทั่วหน้ากันทุกคนทุกคนมีปากมีท้องกินอิ่มแล้วนึกถึงคนที่หิวบ้างอย่ากินเพื่อความโลภถ้าคนไหนมีความโลภมากคนนั้นจะสร้างความไม่งามให้แก่ตัวเองถ้าคนไหนสำรวมได้คนนั้นจะเป็นคนดีมากที่สุดสาธุ บอกคุณนั่นเด้อกิริยาเด้อ จะมีบุญ บอกถ้าไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะ